สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายนำไฮไลท์เด็ดๆของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะ ที่ได้ทำการแข่งขันไปนะ เป็นการแข่งขันระหว่างทีมวิกตอรินะฮิเมจิของน้องบุ๋มบิ๋มกับทีมฟอเรสต์ไลท์คุมาโมโตะนะคะ ซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยก็เป็นทางวิกตอรินะฮิเมจิสโมสรต้นสังกัดของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเอาชนะไปได้ 3-0 เซตนั่นเองนะคะ วันนี้นำไฮไลท์ช็อตเด็ดๆนะคะ ซึ่งเป็นการตบของบุ๋มบิ๋มมาฝากแฟนๆวอลเลย์บอลกันค่ะ ตบโหดตบดุขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนฝีมือของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะ ในลูกแรกนั้นก็เป็นการตีอัดบล็อกจนลูกบอลเนี่ยกระเด็นออกไปเลยนะคะ ส่วนสำหรับช็อตที่2เนี่ยโอ้โหบุ๋มบิ๋มวิ่งมาจากแดนหลังค่ะ กระโดดสูงมากๆแล้วก็ใช้แรงตบมากเลยนะคะ ลูกนี้เนี่ยกระเด็นออกแดนหลังของฝั่งตรงข้ามไปเลยนะคะ ลอยมาจากข้างหลังเลยนะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเราสำหรับลูกที่3ก็เป็นการตบสวยๆจากตำแหน่งหัวเสาค่ะ ซึ่งบุ๋มบิ๋มเนี่ยในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะสลับกันกับ EOA นะคะ ก็คือเป็นตัวทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเอง ถ้าเกิดบุ๋มบิ๋มมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย EOA เขาก็จะไปข้างหลัง ก็จะมีการสลับกันแบบนี้นะคะ ทางวิกตอรินะฮิเมจิเนี่ยสามารถเอาชนะฟอเรสต์ไลท์คุมาโมโตะไปได้อย่างสบายๆ 3-0 เซตนะคะ และในทีมวิกตอรินะฮิเมจิเนี่ยมีแต่ตัวเล่นดุดุโหดโหดทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน แต่มาอยู่ในดิวิชั่น 2 นะคะ ฟอร์มการเล่นโหดแบบนี้ เราก็มาลุ้นมาเชียร์กันนะว่าจะสามารถพัฒนาไปอยู่ในดิวิชั่น 1 ได้หรือเปล่านะคะ มาคอยติดตามมาให้กำลังใจกันค่ะ ไปชมภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะช็อตเด็ดๆนะ แต่ว่าจะทำให้ช้าลงสักนิด เพื่อจะได้เห็นจังหวะของน้องบุ๋มบิ๋มชัดเจนนะคะ ก่อนจากกันไปนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ